สวัสดีครับ ผมอั้ม REDSCOPE ส่องทุกแง่มุมเกี่ยวกับปีศาจแดง ในเกมยูฟ่าเนชั่นลีกที่ผ่านมานะครับ ก็ได้เห็นการดวลกันระหว่าง brunofernandes กับ florianwirtz ที่กำลังจะย้ายเป็นส่วนหนึ่งของลิเวอร์พูลก็เลยทำให้อดคิดไม่ได้ว่าถ้าทั้งสองคู่เนี่ยมาเจอกันในศึกแดงเดือดเนี่ยจะเป็นยังไง เพราะว่าในเกม ที่เยอรมนีเจอกับโปรตุเกสที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โห มีจังหวะ ที่ทั้งสองคนเนี่ย ปะทะกันได้อย่างแบบดุเดือดมาก วันนี้ก็เลยจะลองเอาสถิติของทั้งสองคน อ้างอิงจากสถิติในปี 2024-25 ที่ผ่านมาว่าทั้งสองคนเนี่ยจะมีการเล่นที่เหมือนหรือแตกต่างกันยังไง มันเริ่มจาก Key Stat กันก่อนเลยนะครับ Key Stat จำนวนประตูเนี่ย florianwirtz สีฟ้านะครับบรูโน่สีเหลือง จะเห็นว่า florianwirtz ยิงได้เยอะกว่าที่ 10 ประตูบรูโน่ยิงได้ 8 ประตู แอสซิสต์เท่ากันที่ 13 Pre Assist florianwirtz เยอะกว่าที่ 1 ครั้งนะครับ แล้วก็การเลี้ยงบอลบรูโน่ทำได้เหนือกว่าที่ 1294 แล้วก็ การสร้างจังหวะอันตรายเนี่ยบรูโน่ก็เหนือกว่านิดนึงนะครับที่ 406 นะครับ มาต่อกันที่ กราฟภาพรวม ของนักเตะนะครับ จากกราฟภาพรวมนะครับ ดัชนี 11 เกมรุก จะเป็น florianwirtz ที่เหนือกว่านิดนึงนะครับจำนวนประตูก็เหนือกว่า แล้วก็จำนวนแอสซิสต์เท่ากันที่ 13 นะครับ ในฝั่งของการดวลภาคพื้น ดัชนีเกมป้องกัน หรือว่าการแย่งบอลคืนเนี่ยบรูโน่จะเหนือกว่า มาต่อที่กราฟเกมรุกกันนะครับ florianwirtz จะเหนือกว่าในเกือบทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นการจบสกอร์ การทำประตูต่อ 90 นาที การทำสกอร์ด้วยเท้า การจบสกอร์ด้วย ลูกโหม่งทั้งคู่เท่ากันนะครับ ยิงประตูตรงกรอบเนี่ยพอๆกันแต่มี florianwirtz เหนือกว่านิดนึง แล้วก็แอสซิสต์เท่ากันนะครับ มาดูในฝั่งของเกมรับ เกมรับจะเห็นได้ว่าบรูโน่เหนือกว่าในทุกทางเลย ไม่ว่าจะเป็นการป้องกัน ลูกกลางอากาศ ลูกพื้น หรือว่าการดักบอล การบล็อก หรือว่าเคลียร์บอล ด้วยเท้านะครับ จากกราฟเนี่ยจะเห็นได้ว่าบรูโน่เนี่ยมีกราฟที่ดีกว่าในด้านเกมรับ มาต่อกันที่ดัชนีค่าพลังของผู้เล่นกันนะครับ โดยค่าพลังเนี้ยจะวัดจากอัตราของการมีส่วนร่วมกับเกม การทำประตูจำนวนแอสซิสต์ การเล่นเกมรับต่างๆเนี่ยเอามาเฉลี่ยค่าคะแนนกัน และได้คะแนนที่ออกมา florianwirtz จะมีพลังที่เหนือกว่าที่ 85 ขณะที่บรูโน่อยู่ที่ 82 นะครับ สรุปภาพรวมนะครับ florianwirtz มีประสิทธิภาพในเกมรุกที่มากกว่า รวมถึงการจบสกอร์และจำนวนแอสซิสต์ แต่ถ้าหากมองหามิดฟิลด์ที่มีบทบาท ทั้งการปั้นเกมและการจ่ายบอลขึ้นหน้าจำนวนแอสซิสต์ก็จะ มาที่ทางบรูโน่ เพื่อนๆคิดเห็นกันยังไง ถ้าเกิด 2 คนนี้ได้มาเจอกันในศึกแดงเดือด มันจะเดือดขนาดไหน ถ้าคลิปหน้าอยากให้เอานักเตะคนไหนมาเปรียบเทียบกัน ลองคอมเมนต์กันไว้ได้เลย เดี๋ยวผมจะลองทำคลิปมาให้ดูนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามผมด้วยนะครับ อั้ม REDSCOPE ขอลาไปก่อน แล้วเจอกัน